ทำไมมันกระจัดกระจายอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น <laughs> นี่ครับ เสริมหล่อให้อินดี้ครับ ไม่รู้ว่า จะหล่อหรือเปล่า อันนี้ก็ลองเอามาใส่ดูนะครับเปลี่ยนขากระจกแล้ว นะครับผม นี่ เปลี่ยนขากระจกแล้ว ก็ รอได้แค่นี้ ก็ต้องเอาแค่นี้ เมื่อวานไปเอามาจากอู่แล้วครับ หลังจากที่ เปลี่ยนท่อหม้อน้ำนะครับเปลี่ยนท่อหม้อน้ำ แล้วก็ ล็อกดำเลยครับ ล็อกขามัน เดี๋ยว ผมจะยกดำขึ้นแล้วก็จะหา ขอนไม้มาลองเพื่อจะเชื่อม อีกจุดหนึ่งนะครับพอดีเมื่อวานนี้ เพิ่งเจอ ไม่ได้บอกช่างก็ไม่ได้เห็นนะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมเชื่อมเองก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ นะ เดี๋ยว ก็จะเริ่ม ลงมือทำนะครับ นี่ ก็จะทำขากระจกให้เสร็จใส่กระจกให้เสร็จนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะ ต้องไปเปลี่ยนยางอีกครับ จะต้องเอารถไปเปลี่ยนยางอีกอินดี้เรา นะครับ อันนี้ผมลองเอามา ใส่ไว้ดูนะ ก็ไม่ได้ว่า ยังไม่ได้ขันอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะขันเดี๋ยวจะไล่ขัน ดูนะครับ ไล่ขันกระจกใส่ ก็ต้อง น่าจะขยับขึ้นมาอีกนะครับผมก็ต้องขยับขึ้นมาอีก นี่ก็จะขยับขึ้นไปอีกยังไม่ได้ อะไรมากมายยังไม่ได้ขันแน่นอะไรมากมายเพราะว่าต้องให้ใส่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง นะ ไม่งั้นก็จะดูโล่งๆมันจะดูไม่สวยข้างบนก็ ใส่ไว้ละอันหนึ่งนะครับ ไม่งั้นมันจะดูไม่สวยนะ จะดูห่างเกินไปนะครับ ก็ต้องใส่อีกตัวเข้าไป นี่ครับ นี่ยังแหลม ฮะ แม่นพง นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะยกดำขึ้นนะครับยกดำขึ้นแล้วก็จะ หนุนไม้นะครับนี่ก็ไม้อยู่นี่ จะเอาไม้ไปหนุนรองไว้เพื่อความปลอดภัย นะพี่น้องนะ เมื่อกี้หลังผมเสียอีกแล้ว เมื่อกี้จามไปได้เรื่องเลยครับ เอ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันแตกตรงไหนนะครับเดี๋ยวสตาร์ทอินดี้ก่อน ดีน่าจะสตาร์ททีเดียวติดเพราะว่าทำไมเหรอ ถึงสตาร์ทติดเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ช่าง สลับมานะครับ เดี๋ยว พี่น้อง เห็นแล้วครับ เมื่อกี้อากาศมันเย็นจัดแล้ว ผมไม่ได้เผาหัวก่อนนะครับ สตาร์ทเลยตัวนี้ แล้วก็ เห็นแล้ว ปั่นลมครับปั่นลมเดี๋ยวยกดำขึ้นนะครับ ปั่นลมยกดำ อ่ะยกดำแล้ว มาดูเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่ามันแตกตรงไหนแล้วผมจะเชื่อมยังไง นะ ต้องอาศัยน้ำด้วยตอนนี้ แล้วก็ดับเครื่องเลยครับ ปั่นลมให้เต็มก่อน ท่อไอเสียนี่ผมเชื่อมติดไว้เลยนะ ไม่รู้จะแตกอีกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องเอาน็อตมาขันอีกครับ มันดิ้นได้ น็อตตัวนู้นหลวมครับน็อตตัวข้างในหลวม เดี๋ยวต้องขันน็อตไว้ ไม่งั้นก็ดังแคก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 อยู่อย่างนี้ นี่ครับไปเปลี่ยนซีลมาเรียบร้อย ซีลเมื่อวานยกหัวดูเรียบร้อยแห้งกริบเลย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูว่าตัวไหนที่มันแตก นี่ครับ ตัวที่มันแตก เดี๋ยวผมจะเชื่อมเลย ผมจะเชื่อมเองนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมเองไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเชื่อม แล้วก็เจียออกดีๆเจียแล้วก็เชื่อมรัดล็อกไว้เลยนะครับ เชื่อมตัวนี้แหละนะครับ เดี๋ยวจะลงมือเลยครับ แล้วก็กระจกนาซาเปลี่ยนขากระจกใหม่ ลมเต็มแล้วครับ อ่ะ ดับเครื่องเลย นี่ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราต้องค้ำไว้หน่อยนะครับผม แล้วก็ตามด้วยขอนนิดนึง เพื่อความปลอดภัยของเรา นะครับค้ำขอนไว้ ดำจะได้ไม่ตกใส่เรา นะครับ จะได้ไม่อันตรายนะครับผม เดี๋ยวจะเชื่อมก่อนแล้วค่อย มาทำตัวกระจกนาซาต่อนะครับ สายๆก็จะเอาไป เปลี่ยนยางครับผม นี่ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะ เชื่อมพอกงี้เลยครับ ก็ดามครับดามด้วย เหล็กหนานะครับเหล็กหนา เหล็กรถเกี่ยวเลยนี่ดามอย่างนี้เลย นะป้องกันครับ นะดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย เราก็แก้ไขไปก่อน นี่ ก็ดูดีดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็มารอดูกันนะครับว่า จะออกหมูหรือออกจ่าผมคิดว่าน่าจะอยู่ทนเลยแหละนะครับน่าจะอยู่ทนเลย รอยเชื่อมรอยอะไรเพราะว่าผมเชื่อมประกบ มีหลุมปิดหัวด้วยนะครับ ก็ มารอลุ้นกันดูนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะ ขันไอ้นี่ครับ ขันขากระจก นาซาอินดี้ นะ ก็จะมาไล่ขัน นี่ อ้าวเบอร์อะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้วนึกว่าเบอร์12ดันเป็นเบอร์13อีกครับ โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวไปเอาหากุญแจเบอร์13ก่อน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องๆ FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าผม ทำเสร็จเมื่อไหร่ผมก็จะมารีวิวภาพรวมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ขออนุญาตทำงานก่อนนะครับเนื่องจากว่าไม่มีใคร ถ่ายให้ ก็ถ้าดูแล้วก็ ข้างนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ หลังจากที่เรา ใส่กระจกใส่อะไรเข้าไปนะครับ ก็โอเคอยู่ นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวข้างนี้เดี๋ยวข้างนี้ก็จะเรียงลงมาเลยนะครับ ผมว่าจะย่นขาเข้ามาอีกย่นขากระจกเข้ามาอีก นะครับไม่รู้ว่าจะย่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกันครับถ้าไม่ได้ก็คงต้องใส่อย่างนี้ไปก่อน นะครับ ตอนแรกว่าอยากจะติดขาจอจานทั้งสองข้างนะครับ นี่ครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ เนื่องจากว่าผู้ใหญ่บ้านประกาศแล้วเดี๋ยว มีเสียงเพลงแทรกเข้ามาเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เอา นะครับ bye bye ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องล็อกกี้อินดี้ด้วย เดี๋ยวแต่งรอที่จะไปโทหนึ่งนะครับผม นี่เดี๋ยวค่อยมาดูติดตามกันนะครับ ว่าจะหล่อได้แค่ไหนนะครับ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ เจ้าอินดี้เรางบประมาณหมดไปเยอะแล้วครับสำหรับซ่อมบำรุงรอบนี้นะครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ